เอาขี่น้องขี่กันโอ้โหโอ้โห
สนามใหญ่กันนะคุณพ่อเอ้าโอ้ โอ้ โอ้
ไป โอ้โห
สวัสดีค่ะเข้าสู่รายการซูกัสเฮฮาทีวีนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่จะพาน้องซูกัสนะคะ พี่เลโกะกับพี่นารานะคะ มาเล่นตุ๊กตาเป่าลมกันนั่นเอง
ใช
เดี๋ยวเราจะมาแข่งกันนะคะ
่
ว่าใครจะชนะนะคะคุณพ่อ
ไหนดูซิตุ๊กตาเป็นยังไง
ตุ๊กตาเป็นไงคะไหนโชว์สิคะพี่นาราพี่เลโกะ
นี่ตัวอะไรอ่ะของพี่
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ไอโกะ
ตัวกระต่า
ตายสีชมพ
ยสีชมพูนะคะ
ู
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
ของสกัดเป็นตัวอะไร
นี่ตัวอะไรอ่ะ คุณแม่ก็มองไม่ออกนะคะพี่อ๋อ แมวค่ะคุณพ่อสีขาว
แมว
แล้วก็มีตัวหนึ่งนะคะ สีแดงนะคะคุณพ่อ
เป็นม้าสีแดง
เราจะมาแข่งกันดีกว่าเนาะ
มาเดี๋ยวเราเป่าลมกันก่อน
โอเคไหมคะพร้อมๆกันไหมอ่ะพร้อมนะโอเคเราช่วยกันเป่าลมดีกว่าค่ะ
อ๋อมา ใช่มาใช่เป่า
หายไปแป๊บนึง
โอเคครับ
โอเค เรามาเป่าลมกัน
นี่ เหมาะกับชุดเลยนะคะ สีแดง
ไหนลองขี่ดิพี่นาราลองขี่โชว์ดิ
สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้โห
โอ้โหโหโหแรงมากแรงมากโอ้โหนี่นี่นี่
เหมาะเลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปแข่งกันที่สนามตรงนู้นเลยนะไปสนามตรงนู้นกัน
สนามใหญ่ค่ะ อันนี้คือ sample ก่อนนะคุณพ่อ
เดี๋ยวเรามาเป่าลมก่อนเดี๋ยวพี่เนโกะเป็นตัวไหนสีขาวหรือสีชมพู
ดึง
เสร็จแล้วนะเป่าลมเสร็จแล้วนะ
เป็นแมว
อ๋อพี่เนโกะเป็นแมวเออใช่พี่เนโกะเป็นแมวแต่น้องสุกัสชอบกระต่ายเดี๋ยวพี่น้องสุกัสเป็นกระต่าย
น้องสุกัสก็เป็นสีนี้ อ่ะเปลี่ยนกันโอเค
ดูน้องสุกัสตื่นเต้นนะจะได้ขี่ม้านะครับ
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะเด็กๆนี่นะคุณแม่ก็จะเอาเครื่องเป่าลมนะคะพี่ๆ
ต่อเข้าไป โอ้ น้องสุกัสตื่นเต้นนะรอ เล่นอยู่นะ โอ้พี่นาระไปแล้ว ใจเย็น โอ้รวมแล้วครับตัวใหญ่เลย ขี่โอ้ไปแล้วเอาไปขี่ไปขี่ เอ้าตามพี่นาระไป เอ้าเอ้า ทำไมแมวน่ารักจังไง
แมวน่ารักมากเลยนะคะ
แมวน่ารักมากเลยดูสิ แมวพี่เนโกะนะครับแมวสีขาว ดูสิดูหน้าตามัน
หน้าตาเหมือนพี่เลโกะแล้วคุณพ่อ
ใช่
เราจะมาลองเครื่องกันก่อนนะคะ สตาร์ทเครื่องตรงนี้ก่อนว่าเล่นดีหรือเปล่าคะเราจะไปขี่สนามใหญ่กันแล้วคุณพ่อเอ้าโอ้
เอาขี่น้องขี่กันโอ้โหโอ้โห
โอ้ โอ้ โอ้
เขาสกัดลงมาแล้วครับโอ้
ไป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 
โอ้โอ้ ไปแล้วพี่ละไปถึงก่อนคนแรกพี่โกะคว่ำแล้วมาสุกัสมาแล้ว
ไป เหมือนตุ๊กตาอยู่กับที่เลยค่ะ
ไปแล้ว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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปเลย ไปเลย ตอนนี้ทุ่มหนึ่งก็ไม่ถึงสนามแล้วคุณพ่อสนามอยู่ไออยู่ตรงนี้
เอา เดี๋ยวเราจะไปแข่งกันที่สนามใหญ่นะดูว่าใครจะถึงเส้นชัยก่อนกันโอเคป้าเดี๋ยวเราไปสนามใหญ่กัน ไป
คุณแม่จะไปยืนตรงเส้นชัยนะคะคุณพ่อใครจะมาหาคุณแม่ก่อนคนนั้นชนะนะคะเราเป็นแม่ยืนรอตรงนั้นรอตรงนี้ก่อนนะคะคุณแม่บอก1 2 3 โก้ให้ไปนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปกันรอตรงนู้นค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไป ไป โอ้โห อ้าวพี่นาราล้มไปแล้วครับ โอ้โหพี่เนโกะแซงพี่เนโกะแซง พี่เนโกะแซง <laughs> พี่เนโกะคว่ำไปแล้วครับ
โกะคว่ำแล้วนะคะท่าน
พี่เนโกะคว่ำไปแล้ว
ม้าขาวคว่ำ
น้องสุกัสกำลังมาครับเร็วเร็วเร็ว
เร็ว
เอ้าพี่นารามาแล้ว พี่นาราชนะครับโอ้โห
พี่นาราชนะ
เข้าเส้นชัย
พอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวพี่นาราชนะนะคะพี่เอ๊ะตามพี่เลโกะค่ะ
ตามด้วยพี่ ตามไปด้วยพี่เนโกะที่สอง
เอาน้องสกัดอ่ะเฮ้ย
มาแล้วลูกเร็ว
กระโดดมา
อ้าว
กระโดดมาแล้วพี่เลโกะกับพี่นารา รออยู่
ชนะคร
โอั้หมดแรง
บ หมดแรงครับ อ้าว
หมดแรงเลยอ่ะ
เอาอีกรอบหนึ่งดีกว่าเอาอีกรอบหนึ่งไหม
เอาอีกรอบหนึ่งไหมคะเอาไหม
เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบ
โอเคเราไปที่เดิมกันเลย
ไปอีกรอบหนึ่งที่เด
เดี๋ยวดูรอบสองินะคะเอาน้องสุกัสเดินไปทางนู้นค่ะ
ม
1 2 3
ไป ฮู้ เอาแล้วพี่นาราล้มอีกแล้วครับโอ้พี่โกะแซงพี่โกะแซง
โกงอ่ะ
โอ้พี่โกะแซง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โอ้โอ้เอาสูสีโอ้โหชนกัน
อันนี้คือ
ชนกันล้มเลย
คุณพ่ออันนี้คือเสมอกันนะคะ
เสมอกันโอ้โหนิดเดียว
น้องสุกัสอะ
น้องกันลา
อะไรอะ
น้องกันลากระต่าย มันใช่อย่างนั้นเหรอลูกมันต้องขี่แล้วเด้งมา
มันไม่ใช่นะคะคุณพ่อ
อ้าวพี่โกะช่วยหน่อยเร็วช่วยส่งน้องสกัดหน่อยเร็วขี่มาขี่มา ขี่มาเลย
พี่นาราหนุกเปล่าล่ะ
เอานี่โกะกระโดดมาเร็ว
ตัวเองอะกระต่ายมาเลยอะ
ว้า
พี่เลโกะช่วยเห็นไหมอะ
ว
โอเคค่ะ
เข้าเส้นชัยครับที่สามไม่เป็นไร
แพ้แล้วค่ะ น้องสุกัสชนกันแล้วคุณพ่อ1 2 3 เอาชนเลย
เอาโอ้โห ชนกันแล้วโอ้โห
กันไปกันชนไหนอะ
ชนกันครับชนกันชนกันโอ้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  เอาแมวไปชนกับกระมานะครับ
ไปชนตูดพี่นารานะคะพี่เอาชนชนเลยเอ้าเอ้า
ชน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 สกัดเอาเอาเอาหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วสกัดหนี
กันหนีเร็วกันหนีเอ้าหนีเร็ว
หนีหนีหนี
เอ้า
เอาน้องกัดหนีไปแล้วครับเอาพี่นาโกะ เอาเอา
พี่เลโกะกับนาราสู้กันไม่นี่นะคุณพ่อไม่ยอมมีใครยอมใครเลยนะคะ
เอามาเร็วหนีแล้วเอา
ม้าแดงม้าแดงแล้วนะคะ อยู่เฉยเขาก็อ่อนนะคะม้าแดงอยู่เฉยเขาก็อ่อนนะคุณพ่อ
เอา อะไรอ่ะไม่ล้มกันอย่างเดียวเลยอ่ะเอาใครถึงน้องสุกัสก่อนเอามาโอ้โห
มา มา เอ้ยชนน้องสุกัสเลยเอ้า
โอ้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 
อยู่ดีเขาก็อ่อนคุณพ่อ
ว้าวอีกแล้ว
สนามบอลนี่คือนิ่มมากนะคะไม่มีความแข็งแรงเลยอ่ะ
ใช่ มันนิ่มมันนิ่ม
นิ่มมากเลยอ่ะ
มาเร็วมาโอ้โอ้
ไป
ของดีกว่าอ้าว ความอีกแล้วครับ
สนุกมากนะคุณพ่อเด็กๆสนุกมากเลยนะคะกับม้าอะไรคุณพ่อม้าเป่าลม
โอเค
คุณแม่จับ
ฮะ
จับอะไรอ่ะ
คุณแม่จับ
เอา
อ้าวให้คุณแม่จับอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ให้คุณแม่ขี่มั่งอ่ะขออยากให้คุณแม่ขี่ ไปคุณแม่ขี่ไป
อ้าว ไปไม่ได้นะคุณพ่อ เดี๋ยวจะแตกนะคะพี่
เออ
ตัวเองไปนู่นแล้วนะคะตามพี่เขาไปไม่ทันนะคุณพ่อ
โอ้ไปสนามเด็กเล่นแล้วน่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเกม AEIOU นะคะถ้าคุณแม่หันไปแสดงก็ต้องหยุดกันนะคะคุณพ่อไม่งั้นก็จะตายนะคะจะได้แพ้แล้วคุณพ่อ
ถามก่อนพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้ว
AEIOU
หยุด
ลง แปลว่า
ตายแล้วตายแล้ว เดี๋ยวพี่เนโกะยังไม่ตายแล้วพี่เนโกะมาแล้ว หยุด หยุด อ้าวเนโกะตายโซกัสตาย เฮ้ย
O U I O U A E I O U A I O U A E I O U
เย้รอด
เดียว
น้องซูกัสตายเอ้ย เย้ได้สิ
ผู้ชนะของเรา
ไหนโชว์แขนหน่อยโชว์แขนหน่อย
ชูแขนหน่อย The best The best
ชนะชนะ เย
ของน้องซูกัส้ ที่3นะคะพี่
ใช่พี่เนโกะ น้องซูกัสล้มเลยจะตายนะครับ
เรายังไม่สตาร์ทถึงไหนนะคุณพ่ออยู่ที่เดิม
ที่เดิมนะ
อันนี้พี่เขาไปแตะถึงนู่นแล้วคุณพ่อ
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
ก็จบนะคะกับการเล่นตุ๊กตาเป่าลมนะคะนี่เราก็ต้องขอบคุณพี่นาราแล้วก็พี่เลโกะมากเลยนะคะและพี่เลโกะมีชื่อช่องแล้วคุณพ่อติดตามไปหาพี่เลโกะได้เลยนะคะช่องอะไรคะพี่เลโกะ
อาสุกุ
ช่อง Up to Go นะคะในช่องก็จะมีพวกการ์ดใช่ไหมคะ
ใช่มีพ่อ
มีการ์ดคือพี่ๆอยากเล่นการ์ดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปดูเยอะๆเลยนะคุณพ่อสนุกมากเลยนะคะการ์ดเนี่ย
ใช่
คุณแม่ขี่
โอแม่ขี่ค่ะโอเคค่ะให้พี่ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้น้องซูกัสแล้วก็พี่เลโกะด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
เย
ย
คนหนึ่งไป้นู่นแล้ว
ไปนู่นแล้วค่ะคุณพ่อ
โอเค